เจริญพรทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้า รายการพูดคุยวันนี้เราก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเลยนะ สู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้านะครับ เจริญพรยามเช้าทุกท่านนะครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปที่เข้ามาฟังในห้องนี้นะครับ อรุณสวัสดิ์ moderator และพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ถ้าใครอยู่กรุงเทพนะครับ ก็มีเมฆมากนะครับ วันนี้นะครับ พี เอ็ม ก็แรงด้วยนะครับ มีคำถามค้างอยู่นิดเดียวเองนะครับ แล้วถ้าใครฟังพระอาจารย์แล้วอยากจำตัวยกมือสนทนากับพระอาจารย์ได้เลยนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็มีคุณตองนะครับ จากปารีสมาแบ่งปัน
กันได้นะครับ ทักทาย อืม พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้เจริญพรทุกท่านนะครับ มาพูดคุย มาเจอกันตองก็มาอยู่ด้วยกันในห้องนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเรา นั่งคุยกันนะครับ เชิญเลยครับตองครับ
ค่ะนมัสการหลวงพี่วันนี้หัวข้อที่ต้องอยากมาชวนคุยนะคะ คือ ทำไมต้องอยากไปนิพพานค่ะ ก็ ตองเนี่ยตอนเดี๋ยวนี้ต้องไปถามเพื่อนร่วมงานต้องเอาดื้อๆแล้วนะคะ ว่ามีอะไรสงสัยไหมเดี๋ยวตองจะเอาไปชวนคุยในรายการให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เรื่องนี้เลยค่ะ หลวงพี่คือเรื่องนิพพานเนี่ยค่ะ คือ
อืมอืม
คือเอ่อตองรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานตองเนี่ย ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในไม่ได้ฟังรายการธรรมะอะไรอย่างเงี้ยยังเป็นประจำเนี่ยเขาก็จะมีคำถามที่ตองรู้สึกว่า โอ้ สดใหม่ <laughs> รู้สึกว่าน่าสนใจน่าเอามาถามนะคะแล้วก็เรื่องนิพพานเนี่ยตองรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ตัวตองเองเนี่ย
อืมอืม
อธิบายให้คนอื่นฟังยากเหมือนกันเหมือนตัวเองก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ากระจ่าง
อืมอืมอืม
ขนาดนั้นคือแค่พอ get idea แล้วก็รู้ว่าตัวเองคิดยังไง
อืม
แต่ว่า ยังไม่ได้รู้สึกว่าสามารถไปอธิบายคนอื่นได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะเพื่อนร่วมงานพี่เพื่อนร่วมงานท่านเดิมเลยนะคะ
ครับ
ก็ถามว่า นิพพานมันคืออะไรทำไมเราต้องอยากไป คือถ้าเกิดเราทำบุญรักษาศีลภาวนาแบบพอประมาณน่ะ
ครับ
เอาให้ชาติต่อไปไม่ลำบาก คือสมมุติว่าเวลาเราอยากจะเดินทางเนี้ย อยากจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งเนี่ยเขาก็ต้องรู้ก่อนน่ะว่าปลายทางหน้าตามันเป็นยังไง
อืม
มันสวยตรงไหนมันดียังไงไม่รู้
สุดยอดเลย
ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะพุ่งหน้าไปทางนั้นทำไม เขาก็เลยบอกตองว่าอ่ะที่เขายังไม่ค่อยรู้สึกอยากนิพพานเนี่ย เพราะเขายังไม่เคยเห็นภาพเลยว่านิพพานมันคืออะไร ตองก็เลยแบบเกิดคำถามขึ้นมาในใจเหมือนกันว่าเออหรือจริงๆแล้วพวกเราใส่นะคะ รู้แต่ว่ามันคือเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ว่ามันยังมีความรู้สึกว่านิพพานอ่ะเป็นของไกลตัว
ไกลตัว
เวลาเรานึกถึงนิพพานอ่ะ เป็นเรื่องของคนที่ปฏิบัติมาขั้นสูง เป็นปลายทางของคนมีบุญอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับคนธรรมดาอย่างเราอย่างเงี้ย มันเหมือนจุดไหนก่อนดีหลวงพี่ คือเริ่มจากเห็นความทุกข์ในชีวิตก่อน หรือเริ่มจากการปฏิบัติภาวนา หรือเริ่มจากการตั้งคำถามแบบที่เพื่อนร่วมงานต้องตั้งคำถามนี่แหละ วันนี้ก็เลยอยากจะขอให้หลวงพี่ช่วยอธิบายค่ะ แบบภาษาคนธรรมดาเข้าใจง่ายเลยเลยเนี่ยว่านิพพานมันคืออะไร ไม่เบียดเบียนใครใช้ชีวิตเรียบๆแล้วตายไปแล้วก็ไปดีอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาเกิดใหม่วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏแบบค่อนข้างปลอดภัยเนี่ย โดยที่ยังไม่ต้องไปถึงนิพพานเนี่ยมันพอไหม หรือว่าเราควร
อืม
เราควรคิดยังไงหรือมองไปให้ไกลกว่านี้ยังไงคะ
ครับ ขอบคุณครับคำถามเป็นคำถามที่ดีนะครับ ใครเคย เจอสภาวะนี้บ้างว่าทำไมเราต้องไปนิพพานด้วยหรือหรือทำไมเราต้องมีเป้าหมายปลายทางด้วยเราก็ไม่ต้องรีบก็ได้มั้งชีวิตมันก็ดีนี่ต้องรีบไปด้วยอะหลวงพี่ว่าหลายคนอาจจะมีคนที่สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามกับชีวิตโดยเฉพาะคนที่อยู่ในศาสนาพุทธมานานเราก็รู้สึกว่าแบบเราไม่เห็นต้องรีบเลยเราก็ ชีวิตมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แบบ not bad อะมันก็ไม่ได้แบบเลวร้ายมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันก็แบบไม่ได้ ไม่ได้จะพังพินาศขนาดนั้นนี่ ทำไมล่ะทำไมเราต้องไปนั่งเครียดด้วยทำไมเราต้องแบบรีบไปนิพพานด้วยทำไมต้องแบบจริงจังในการ สร้างบุญด้วยบ้าบุญหรือเปล่า เออ หลายคนนะ อยู่ในสภาวะเนี้ย ว่าทำไมอ่ะ นั่นสิ หลวงพี่ว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เอาดีๆอ่ะ ก็น่าถามนะ เพราะ เออ เพราะถ้ามันไม่ได้รีบอ่ะ มันไม่ มัน ถ้ามันไม่ได้ต้องรีบอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะ จะไปทำไมอ่ะ จริงไหม หลวงพี่ว่า ถ้า ถ้า ถ้าเรา ถ้าเรารู้สึก เออ มันก็ไม่ได้จำเป็นนี่หว่า หลวงพี่ แล้วมันจะต้องรีบไปทำไม เรา และที่มันน่ากลัวที่สุดคือ เมื่อกี้มีคำหนึ่งออกมาตอนที่ตองพูดว่า เราก็ใช้ชีวิตเกิดสบายๆ แล้วก็ตายอ่ะ อย่างปลอดภัยนี่ ประเด็นคือคำว่าปลอดภัยเลยครับ คือเอาดีๆ รู้ได้ยังไงครับว่าปลอดภัย เอาดีๆ รู้ได้ยังไงครับ มา แล้วเจอคนเข้าใจเรื่องกฎที่อยู่เบื้องหลังของโลก ในทุกๆชาติที่เราเกิด รู้ได้ครับว่าจะไม่เกิด จะไม่เกิดมาเจอสังคมที่ไม่ดี และรู้ได้อย่างไรครับว่าจะไม่เกิดมาอยู่ในถิ่นทุรกันดารมากๆอยู่ใช่ไหม เอาดีๆ รู้ได้ยังไงครับ ว่าจะเกิดมาดี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เรารู้ได้ไงครับว่าเราจะเกิดมาดี การเกิดมาของเรา เราจะได้เจอคนดีๆอยู่รอบกาย เราจะปลอดภัยพอ เราจะโชคดีพอ เรามั่นใจได้เหรอ เราแน่ใจจริงๆเหรอ ว่าชีวิตเราอะ เราจะได้เจอสิ่งนั้น อยากให้เราลองกลับมาตรองเบาๆ สะกิดปึ๊กหนึ่ง สะกิดนิดหน่อยมาสักครั้งหนึ่งของเรา เราไม่ได้มาจะมาการันตีได้เลยว่ามันจะปลอดภัย มันจะรอด มันจะสบาย มันจะใช่ มันก็ไม่ได้ผิดนะ แต่การที่เรายังไม่มีเป้าหมายในการจะไปนิพพาน มันก็จะกลายเป็นความประมาทว่าประหนึ่งว่าวันนี้เรามีเงินใช้แล้วหวังว่าพรุ่งนี้บริษัทจะจ้างเราต่อ โดยเราไม่มีอะไรการันตีว่าเขามีสิทธิ์จะเลิกจ้างเราเมื่อไหร่ก็ได้ คือแล้วเราก็บอกว่าชีวิตก็ดีนี่เป็นลูกจ้างก็ไม่เห็นจะลำบากเลย ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ ก็มั่นคงดีออก อยู่เบื้องหลังเนี่ยเราจะได้รู้แบบนี้อีกไหม เกิดมาจะรู้จักคำว่าบุญอีกกี่ชาติอะ เกิดมีปัญญาอยู่อีกแค่ไหนอะ เอาดีๆ พอยต์หลักอะมันคือว่า เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกนี้ เรารู้จักมันน้อยมาก และเราจะมาประมาทว่า มันจะเป็นไปดั่งใจเราต่อไปอ่ะ หลวงพี่ว่านั้นแหละพระพุทธเจ้าคือไม่รีบช่วยเหลือคนอื่นแต่การที่เรามีเป้าเราปักธงชัดว่าเรารู้แล้วว่าสังสารวัฏนี้ไม่ปลอดภัย ความเพลินมันเหนื่อยมันก็จะเริ่มเห็นโทษภัยเขาเรียกว่าเห็นโทษภัยในสังสารวัฏคือเห็นโทษและเห็นภัยที่จะมาถึงว่าหนึ่งคนที่นอนอยู่ริมชายหาดแล้วเห็นน้ำลดอย่างรวดเร็วแล้วก็รู้ทันทีเลยว่า โทษภัยอันตรายใกล้แล้วเราควรต้องวางใจเร่งตัวเองขวนขวายได้แล้วว่า เออมันไม่ได้ปลอดภัยนะในสังสารวัฏแห่งนี้ ครับ นั่นแหละครับ ฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้มันเลยเป็นเหมือนกับว่า
แล้ว
เรา
แล้วแล้วตองก็เลยจะถามต่อ
ว่า
ค่ะแค่อยากจะถามต่อว่าแล้วนิพพานคืออะไรเหรอคะถ้าเกิดเพื่อนถามแล้วเราจะอธิบายให้เข้าใจโดยง่ายเนี่ยค่ะหลวงพี่
อธิบายง่ายสุดคงจะบอกว่าการที่ไม่ต้องเหนื่อยมาเกิดอีกแล้วครับ ไม่ต้องเหนื่อย ไปเกิดมาเกิดกังวล เกิดมาเจออะไรเกิดมาเป็นอะไร เกิดมาคนอื่นจะโอเคไหมเราจะเจอเรื่องดีๆจะเจอเรื่องไม่ดี เลิกเหนื่อย มีแต่ความ เออใช้คำเข้าใจก็คงจะประมาณว่า ไม่ถ้าถ้าอธิบายง่ายสุดคือ คืออันนี้อธิบายแบบคนทั้งโลกเข้าใจนะเรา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 เข้าใจตรงนี้ก่อนนะเป็นการอธิบายแบบคนทั้งโลกเข้าใจง่ายๆนะง่ายสุดนะก็คงเป็นบอกว่า จุดที่ไม่ต้อง กังวลอะไรอีกแล้ว ไม่มีเรื่องต้องกังวลไม่มีนิพพานเป็นความสุขที่ ไม่เหมือนอยู่แล้วเนาะกับความสุข ทางโลกแต่มันเป็นสภาวะที่ จบแล้วกับความไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วทั้งหมดทั้งมวลไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่มีอะไรที่ทุกข์อีกไม่มีอะไรทำให้เราทุกข์ได้อีกต่อไปแล้วนี่คือนิพพาน การจะฝึกไปถึงได้มันก็เหมือนสอบข้าราชการอ่ะ ก็ต้องมีด่านที่ต้องผ่าน มีการเตรียมตัวที่ต้องเตรียมแต่พอไปถึงได้ก็จะได้ attain state เนี่ยคือ ไม่ต้องมากังวลและก็ไม่ต้องทุกข์แล้วครับ ครับ
อ๋อขอบพระคุณมากเลยค่ะหลวงพี่ตองจะได้ได้มีอะไรไปตอบ <laughs> ไปตอบพี่เพื่อนร่วมงานนี้นะคะ
อืม
แล้วสมมุติค่ะหลวงพี่สมมุติว่าที่หลวงพี่บอกว่า เราพิจารณาตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นเองว่าเราเกิดมาเนี่ยเราก็เจอแต่ทุกข์เดิมๆนะแล้วมันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในสังสารวัฏขึ้นมาได้เองเนี่ยแล้วอย่างนี้แสดงว่าการที่เรายังไม่ได้มีความรู้สึกอยากไปนิพพานเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรายังทุกข์ไม่พอเหรอคะพี่หลวงพี่หรือว่ายังยังยังไม่เข้าใจว่าตัวเองใช้ชีวิตเนี่ยทุกข์แค่ไหนหรือเปล่า
ยังทำความรู้จักทุกข์ได้ไม่ลึกพอ มันไม่ใช่ทุกข์ไม่พอแบบ เราทุกข์มานานแล้ว แต่เรายังไม่ยอมรับทำความรู้จัก เรียนรู้ทำความเข้าใจได้เพียงพอใช้คำนี้แล้วกันครับ
อืมคือจริงๆเราทุกข์กันอยู่แล้วใช่ไหมคะหลวงพี่แต่ว่าไม่ตระหนักถึงมันอย่างลึกพออย่างเงี้ยเหรอคะ
อืมใช่ไหมเราทุกข์อยู่แล้วไหม ใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่ได้เกิดการเรียนรู้เกิดการ learning
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เกิดการตกผลึกกันจริงๆ เพียงพอถูกต้องไหมครับ
อาจจะรู้สึกว่าทุกข์นี้พอทนได้
เอ่อ เรายังหาความสุขในความทุกข์ที่เราเรียนรู้อยู่ เราก็เลยยังโอเค เหมือนอะเหมือนเหมือนเคสแบบ เขาเรียกว่า เคสที่เป็นเคสแบบ เคส เคสทั่วไปเลย เคสโดยธรรมชาติเลยก็คือการมีคู่ครับ ที่ดีชอบเลยอยากได้ และ happy และ enjoy อยู่ ทำทันไหมฮะ เออ พอดีๆเราก็เห็นนะ
ทันค่ะ
มันก็มีความทุกข์นะ มันก็ ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นนะ แต่ตอนที่เราความสุขมันบังตาเรา แล้วเราก็ enjoy กับมันจนเราไม่ได้แบบ กลับมาจูนใจ กับตัวเองจริงๆครับ
ขอบพระคุณค่ะหลวงพี่เดี๋ยวมีคำถามค้างอยู่ขออนุญาตถามคำถามค้างนะคะ ถามคำถามค้างค่ะถามว่ามีวิธีทำใจอย่างไรกับตัวเองและพูดให้เพื่อนเบาใจไม่จิตตกจากปัญหาน้ำท่วมที่บ้านหาดใหญ่บ้านผมท่วมถึง ถึงชั้นลอยเข้าห้องนอนเสียหายมากของเพื่อนจมน้ำรถสี่คันน้ำเข้าบ้านเช่นกัน
<sighs> เข้าใจเลย ว่า น้ำท่วม แล้วมันก็เจอเรื่องที่แบบหนักหนาเสียหาย หลวงพี่คงจะบอกแค่ว่า ทุกอย่างที่เสียไปแล้ว ทุกอย่างที่เสียไปแล้วอะ มันไม่คืนกลับมาแล้ว มันมีแต่สิ่งที่จากไปจรไป ไม่ลงตัวไป สิ่งเดียวที่เราทำได้เดียว ที่เราทำได้ คือการเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจว่า มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่รู้จะขอบคุณอะไรก็แค่ขอบคุณที่ยังรอด แล้วหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆลิสต์ว่าต้องทำอะไรช้าๆ ค่อยๆทำทีละอย่าง ค่อยๆลิสต์เพื่อการทำอะไรช้าๆ ค่อยๆทำอะไรช้าๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ หลวงพี่อยากให้ อืม หลวงพี่อยากให้เราก็แค่วางใจ แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างที่เราทำมันดีที่สุดแล้ว เสร็จแล้วก็เอาใหม่นะ ตอนนี้มันได้เวลาเริ่มใหม่แล้ว ก็แค่เริ่มใหม่นะ ตอนนี้มันได้เวลาเริ่มเริ่มต้นใหม่แล้ว ก็แค่เริ่มต้นใหม่ ทำด้วยอารมณ์ประมาณเนี้ย เบาๆ เริ่มต้นใหม่กัน ปะ ลุย ปะ เอาใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เบาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ครับ
ค่ะคำถามถัดไปนะคะถามว่าคำว่านิพพานคือความจริงของเราที่จะปล่อยวางทุกอย่างได้หรือเปล่าคะหลวงพี่
เอ่อ จะใช้คำว่ามันเป็นความจริงของเราก็ได้ คือมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้โดยเฉพาะการ คำว่าความจริงเหล่านี้คือหมายว่าเรารู้โดยส่วนตัวไม่มีใครมายุ่งกับเราในการรู้เรื่องด้วย แต่จะใช้คำอีกคำหนึ่งคุณจะบอกว่าเป็นสภาวะที่มีอยู่จริงนะ ไม่ใช่แค่แบบเราอะไรเงี้ย เออ แต่เป็นสภาวะที่มีอยู่จริงนะ เออ เป็นสภาวะที่มีอยู่จริงๆนะ เป็นสภาวะที่มันก็มันก็เข้าถึงได้จริงๆนะ มันไม่ใช่สภาวะส่วนตัว ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครยุ่ง ไม่ใช่อะไรแบบนั้น เป็นสภาวะที่มีอยู่จริงๆนะ เป็นสภาวะที่เข้าถึงได้นะ เป็นสภาวะที่ เอ่อ ให้สภาวะจริงบางอย่าง มันไม่ใช่แค่ปล่อยวาง มีคำถามไหมครับวันนี้
ค่ะคำถามถัดไปค่ะเรื่องนิพพานเหมือนกันถามว่าแล้วหนทางไปนิพพานอย่างไรคะโทษนะคะสัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะหลวงพี่ตองไม่ได้ยินหลวงพี่เลย
ได้ สัญญาณเสียงหลวงพี่ไม่ดีเหรอครับ ใช่ไหม
เมื่อกี้ตองไม่ได้ยินค่ะตอนนี้ได้ยินละขออภัยค่ะงั้นขออ่านคำถามอีกรอบนะคะ
ได้ครับ
ถามว่าแล้วหนทางไปนิพพานทำอย่างไรคะ
อืม หนทางในการไปนิพพานทำอย่างไรเนาะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าอันนี้เราจะมา เอ่อ ไปค่อยๆไปกันช้าๆ ใจเย็นๆนะ เออ ไปกันช้าๆ ใจเย็นๆ ทำความเข้าใจโลกภายในของเราไปด้วยกันนะ ครับ หลวงพี่ อยากบอกงี้ครับว่า พวกเราทั้งหลายครับ เวลาเราบอกว่า หนทางในการไปนิพพานของเรา มันควรยังไง มันควรเริ่มที่ตรงไหน หลวงพี่ก็จะบอกเริ่มต้นง่ายๆอย่างนี้ก่อนว่า การไปนิพพานนะฮะ การไปนิพพานฟังให้ช้านะ หนทางของมันเริ่มต้นจากการที่เราเห็นทุกข์ มีความเข้าใจถูกว่าทุกข์ทั้งปวงเกิดจากเรา และเข้าใจว่าเหตุแห่งทุกข์เกิดจากใจของเรา และในใจของเรากำลังยึดและไม่เข้าใจว่าทุกสิ่ง ต้องเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งเป็นทุกข์ และทุกสิ่งไม่ใช่ของเราจริงๆ จริงๆแล้วถ้าอยากอ่านพระสูตรหนึ่งที่ดีคือพระสูตรชื่อว่าคณกะโมคคัลลานสูตร ก็จะพูดถึงขั้นตอนที่หนึ่งไปถึงขั้นตอนสุดท้ายในการไปนิพพานในการฝึกตัวเลย นะ โอเคนะ เออ ถ้าเราเข้าใจแล้วนะว่า เราสามารถย้อนกลับมาสำรวจเรื่องราว ทำความเข้าใจให้เห็นภาพจริงๆ เราก็จะค่อยจูนใจแล้วก็เห็นกลับมาว่า ในตลอดเส้นทางอันยาวไกลของสังสารวัฏเนี่ย เส้นทางอันยาวไกลเนี่ย เราแค่เข้าใจว่าที่เรายังไม่ ที่เอาจริงๆ หรือใช้คำว่าที่เรายังไม่นิพพาน เพราะใจเรายังไม่ได้พร้อมไปนิพพาน ยังติดอยู่ในโลกก็ได้ คลายจากความติด คลายจากความถือ เอ่อ เมื่อไม่มีอุปทานในขันธ์ก็จะไปนิพพานได้ ถ้าอยากได้แต่ขั้นตอนหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบเนี่ย ก็ไปอ่านคณกะโมคคัลลาสูตร ท่านจะบอกว่าเวลาเรียนเลขนะ ยังต้องมีหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่เลย คณกะพราหมณ์ถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตอบว่า เออ ก็จริงอย่างนั้นแหละพราหมณ์ และถ้าธรรมะท่านจะเรียนจากหนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มเรียนจากไหน ท่านก็เลยนี่เลยอ่านเหตุแห่งทุกข์นะ เชื่อบันนิพพานนะ อธิบายอริยสัจสี่โดยขยายหลายคนโดยละเอียดเขาจะไปพูดถึงปฏิจจสมุปบาท หรือว่าอวิชชาเป็นเหตุให้เกิดการปรุงแต่งหรือความไม่รู้ ซึ่งความไม่รู้สุดท้ายมันจะนำไปเกิดอุปทานก็คือความยึดนะ ประเด็นก็คือถ้าเราคลายจากความยึดก็แปลว่าเราเกิดวิชา วิชาแปลว่าความรู้ วิชาคือวิชาปัญญาแสงสว่างคือเกิดความรู้แจ้ง รู้แจ้งในไตรลักษณ์ จิตก็จะเลิกยึดเลิกปรุง อธิบายอย่างนี้ การจะรู้แจ้งได้ก็เกิดจากการที่ตัวเราเห็นสภาวะภายในซ้ำแล้วซ้ำอีก โอเคไหมครับ นะ สาธุครับ ตองยังได้ยินชัดอยู่ไหม
โอเคน่าจะไม่มีคำถามนะครับหลวงพี่ใกล้แปดโมงแล้วก็
ตองนี่
ได้ยินค่ะแต่ว่าเสียงดีเลย์นิดหน่อย
เออแต่ว่าชัดใช่ไหมเสียงไม่ได้ไม่ชัดแต่ดีเลย์นิดนึง
ชัดค่ะ
โอเคอ่ะชัดก็พอละไม่เป็นไรครับ หลวงพี่ว่ามันดีเลยแหละเพราะต้องอยู่ปารีสไงเสียงมันก็เลยไปถึงช้า
ใช่ค่ะ
ล้อเล่นนะ
อืม เป็นไปได้ค่ะ <laughs>
เสียง
แต่ฟังเข้าใจค่ะวันนี้ก็ได้เนื้อหาครบถ้วนมีไปโม้ให้เพื่อนฟังแล้วนะคะ
เออฟังแล้วได้อะไรกันบ้างกันแต่ละคนพิมพ์มาบอกหน่อยได้นะวันนี้นะครับเนาะ อืมวันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งหน่อยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านเลยนะ นะครับแล้วก็อยากเป็นกำลังใจทุกท่านแบบ มากๆเลยในการใช้ชีวิตนะครับ อืมนะ เออ เอามีคำถามนึงมาจากทาง Facebook มาเดี๋ยวขออ่านคำถามให้ฟังแล้วมาคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับ เพื่อนร่วมงานอายุเยอะกว่าเป็นน้องชายแท้ของหัวหน้าทำงานไม่ครบขั้นตอน ซึ่งอาจจะส่งผลไม่ดี เคยบอกเคยเตือนแล้วแต่ผ่านไปแป๊บเดียวก็ไม่ทำเคยแจ้งหัวหน้าไปหัวหน้ามาถามจี้ เราว่าบอกเขาไหมเตือนเขาสิตอนนี้ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติทำตามขั้นตอน ทำตามขั้นตอนถูกต้องแต่อึดอัดเวลาร่วมงานกันวางใจยังไงดี หลวงพี่ว่า เก็บหลักฐาน report นะ report หัวหน้า แล้วก็ report ว่าแจ้งอะไรเจ้าตัวไปแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง ถ้าหัวหน้าต้องการขั้นตอนเราก็ต้องส่งขั้นตอนแล้วบอกจุดประสงค์ในการส่งด้วยว่าทำหนึ่งสองสามสี่ ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ ทำหนึ่งสองสามสี่แล้วหัวหน้าหนูทำตามขั้นตอนหมดแล้วที่เหลือต้องเป็นเขาแล้วหรือหัวหน้าจะพิจารณาเขาแล้วแต่พิจารณา อยากให้หนูทำอะไรหนูทำหมดแล้วนะ ประเด็นก็คือสุดท้ายหน้าที่นี้ เราต้องช่วยกันเนาะก็ต้องให้เขาจัดการหลวงพี่ว่าเรา report เราทำแล้วสุดท้ายตัวเราเองอะครับ ก็แค่ เข้าใจ ไม่ต้องหงุดหงิด เรา ทำในฐานะที่เราทำเรายังไม่มีอำนาจเราก็ทำในส่วนที่ไม่มีอำนาจไม่ต้องโกรธร่วมงานกันให้มีความสุขระหว่างทางทำอะไรไปก็ report ตามที่ต้องทำ ที่เหลือก็เป็นเรื่องที่ แล้วแต่สถานการณ์จะพาไประหว่างทำทำแต่ละอย่างเตือนแต่ละอย่างสอนแต่ละอย่างมีหลักฐานเก็บในการเตือนการสอนให้เรียบร้อย เวลาเราทำแล้วมันจะได้ไม่เข้าตัวของมันจะไม่เข้าตัวแล้วเราก็ตั้งใจทำ และสุดท้ายอย่าทำด้วยความเกลียดชังให้ทำด้วยความรักเข้าใจนะครับครับ
ครับแปดโมงแล้วก็นิมนต์พี่แรปแล้วปิดเลยครับ
ครับนะก็ นะครับ หลวงพี่ก็ฝากทุกคนเอาไว้นะครับอยากให้ทุกคน ได้มีปัญญามีความสุขมีดวงปัญญาสว่างไสว คิดพูดทำก็สมความปรารถนาวันนี้เรื่องนิพพานเนี่ย มันก็คือการที่ตัวเราได้กลับมาจูนใจตัวเอง ได้กลับมาเข้าใจตัวเอง ได้กลับมาโอบอุ้มตัวเอง เออกลับมาเข้าใจกลับมาจูนใจกลับมา โอบอุ้มตัวเองว่า ชีวิตเราในสังสารวัฏนี่ไม่ได้ปลอดภัยนะ อย่าประมาทอย่าหลงไปว่าโอ๊ยมันปลอดภัยสังสารวัฏนี่น่าสนุกจัง มันไม่ได้ปลอดภัยอย่างนั้นฉะนั้นให้ระวังให้ดี ในความไม่ปลอดภัยนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เราแค่ตั้งใจทำไปทีละช็อตทีละช็อตแล้วมันจะถึงปลายทางที่ดีได้เองครับ นี่ครับ วันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอให้มีความสุขเป็นดวงปัญญาสว่างไสวคิดพูดทำก็สมความปรารถนาสิ่งดีทุกสิ่งทุกประการให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตในสังสารวัฏนี้อย่าได้ผิดพลาดกระทำความผิดสร้างบาปให้ตัวเองต้องใจขุ่นมัวจนกระทั่งสุดท้ายมันทำร้ายทำลายตัวเองโดยที่เราเองก็ไม่ได้อยากทำ โดยที่เราเองก็ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายตัวเองแต่ดันทำไปแล้วให้ระวังให้ดีแล้วกันนะสาธุครับ
ครับผมอันนี้อันนี้ลงบ้านแล้วใช่ไหมครับพี่
อะไรนะครับ การบ้านให้ไปแล้วครับเชิญครับ
อันนี้รวมกันบ้านแล้วใช่ไหม
รวมแล้วครับ
โอเคครับอ่ะ คุณตองวันนี้ไฮไลท์ได้อะไรครับ
ตอบคำถามของเพื่อนตองนะคะ ว่าถ้ายังไม่อยากไปนิพพานเนี่ยผิดไหมนะคะ หลวงพี่ก็บอกว่าจริงๆการที่เรายังไม่มีเป้าหมายไปนิพพานเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิด แต่อย่างที่หลวงพี่บอกเมื่อกี้เลยว่า แต่ว่าเราต้องระวังความรู้สึกประมาทนะ ที่จะเผลอไปคิดว่าชีวิตนี้ปลอดภัย เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่น่ากลัวคือสังสารวัฏเนี่ยมันไม่ปลอดภัย การเกิดตายเกิดตายของเราแต่ละรอบเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าครั้งไหนจะเกิดมาดีไม่พิการไม่เจอพ่อแม่นิสัยไม่ดีไม่ลำบากนะคะ เรามั่นใจได้หรอว่าเราจะเจอแต่สิ่งดีๆ จริงๆคือเรามั่นใจไม่ได้เลยค่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรการันตีได้เลย และถึงแม้จะไม่ลำบาก แต่ถ้าเกิดเราฝึกพิจารณาว่าการเกิดมาของเราเนี่ยมันคือเกิดมาเจอความทุกข์ของมนุษย์ในแบบเดิมๆเนี่ยมันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในสังสารวัฏได้เองสักวันหนึ่งในข้างหน้าเนี่ยนะคะ ตองคิดว่าอย่างนั้นค่ะ แล้วก็นิพพานคืออะไร หลวงพี่บอกว่าอธิบายแบบง่ายที่สุดเนี่ยคือการไม่ต้องเหนื่อยมาเกิดอีกแล้ว ไม่ต้องมาเจออะไรที่ทำให้เราทุกข์ได้อีกแล้วค่ะ ส่วนการที่เรายังไม่อยากไปนิพพานในตอนนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังรู้จักความทุกข์ได้ไม่ลึกพอก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วก็คือเราทุกข์อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราอาจจะยังเพลินกับมันอยู่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืมเนาะ ประเด็นเดียวกันเลยนะก็คือว่า เรานี่ยังมีความสุขในความทุกข์ของเรานะครับก็แปลว่าเรายังไม่เข้าใจความทุกข์เราจริงๆนั่นแหละนะครับถ้าเราเข้าใจพอ เราก็คงตั้งเป้าแล้วว่านิพพานเลยดีดีกว่าไหมนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบตัวเองกันดูนะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วย โอเคครับ ขอบคุณทุกคำถามนะครับ ขอบคุณคุณตองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มกันใหม่นะครับ เจ็ดโมงสามสิบ เราจะมานั่งสมาธิกันก่อน หลังจากนั้นฟังธรรมะจากพระอาจารย์สักหนึ่งเรื่อง รวมถึงว่าไปใช้ไงในชีวิตประจำวัน เจ็ดโมงสี่สิบ ขึ้นมาถามได้นะครับ จะติดตามเราก็มี ไลน์ Open Chat นะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้อยู่ดูที่โปรไฟล์พระอาจารย์ มีแชร์ลิงก์ทวีนี้ออกไปนะครับ หรือว่า คิว อาร์ Code ที่ เอ็นดู ใน Clubhouse เซฟแล้วก็แบ่งปันออกไปได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปที่ในห้องนี้ สวัสดี moderator และพี่น้องทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราพบกันใหม่ เจ็ดโมงสิบห้า สวัสดีครับ
สาธุนะครับโมทนาบุญทุกคนด้วยนะครับ ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะ อนุโมทนาทุกท่านด้วยนะครับ สาธุครับ
สาธุครับ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่